ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมคณะผู้ติดตามและลูกหลานของเหล่าวีรชนทหารกล้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย มหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดเป็นองค์ประธานให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่แม่ชีทั้งสองรูป ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พร้อมทั้งแม่ชี ที่ท่านให้การเสียสละในความสุขส่วนตัว เพื่อออกเดินโปรดบทกับภาคทิพย์และภาคส่วน และทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทั้งหลาย ด้วยบารมีของหลวงพ่อ และบารมีของแม่ชี พร้อมคณะลูกหลาน ที่ติดตามข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าจึงขอนอบน้อมต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นสักขีและพยานให้แด่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมสดุดี ต่อแม่ย่าโม และเหล่าวีรชนทหารกล้ากล้าทั้งหลาย ที่ท่านให้การเสียสละชีวิต และเลือดเนื้อ และด้วยความสุขส่วนตัว เพื่อการปกป้องในแว่นแคว้นและบ้านเมือง เมื่อถึงคราวคับขัน และข้าพเจ้าขอสดุดีเหล่าวีรชน ทั้งฝ่ายผู้รุกรานและผู้ถูกรุกรานทั้งหลาย ด้วยเหตุผล และหน้าที่ ผู้หนึ่ง ก็รับหน้าที่ ผู้หนึ่ง ก็ปฏิบัติด้วยหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำ หรือผู้ลุกลาม ล้วนแล้วแต่ก็มีหน้าที่ ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ในการประหัตประหาร ในการช่วงชิง แว่นแคว้นและบ้านเมือง จึงเป็นหน้าที่ด้วยกันทั้งสองฝ่าย จึงติดหนี้และวิบากกรรมทั้งหลาย ด้วยการเผา การทำร้ายทำลาย ในแว่นแคว้นและบ้านเมือง จึงเกิดทำให้บ้านเมือง ไม่สงบสุข และเกิดความวุ่นวาย ในแว่นแคว้นและบ้านเมือง ในทั่ว ทุกละแห่ง ข้าพเจ้า จึงขอสมากรรมและอโหสิกรรม ต่อแว่นแคว้นและบ้านเมืองมา ข้าพเจ้า จึงขอสมากรรมต่อสิ่งเสพติดทั้งหลาย และสิ่งมึนเมาทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ใช้ในสิ่งเสพติด และสิ่งมึนเมา เพื่อความมอม และเพื่อความเมา ข้าพเจ้า จึงใช้คมหอกและคมดาบ ในการเอาชีวิต หรือการประหารชีวิต ข้าพเจ้า จึงขออาศัยอำนาจพระบารมี พระดาบ พระขัน อักขระและอักษรทั้งหลาย ข้าพเจ้าจึงขออัญเชิญ เทพแห่งศาสตราวุธ อักขระ คาถา และอาคม สู่คมหอกและคมดาบของข้าพเจ้า เพื่อการปลดปล่อย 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 ต่อมนุษย์ทั้งหลาย ที่เคยถูกศาสตราวุธ ที่มีคาถาและอาคม จึงทำให้จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ต้องถูกตัดขาด ด้วยคาถาและอาคมทั้งหลาย ข้าพเจ้า จึงขออาศัยอำนาจพระบารมี ครูตีครูดาบ และอักขระอักษรทั้งหลาย เพื่อการถอดถอน และเพื่อการชำระล้าง ในหนี้กรรมทั้งหลายและวิบากกรรมทั้งหลาย เกี่ยวกับการสู้รบ เกี่ยวกับแว่นแคว้น และบ้านเมือง บ้านเมือง บ้านเมืองจึงมิได้เกิดความสงบสุข นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ด้วยหนี้กรรมแห่งนี้ ประเทศไทย หรือชาวไทย จึงรับในวิบากกรรม ในสิ่งเสพติดทั้งหลาย และสิ่งมึนเมาทั้งหลาย และมีอีกหลายดวง และมีอีกหลายดวงวิญญาณ และอีกหลายจิตวิญญาณ ที่เวียนว่ายตายเกิดและกลับมาเกิด ใช้ชีวิตในชะตากรรม ใช้ชีวิต และโชคชะตากรรม จากการติดสิ่งเสพติด และสิ่งมึนเมา ข้าพเจ้า จึงขออาศัยอำนาจพระบารมี พระขันและพระดาบ เพื่อการชำระล้าง และการปลดปล่อย สรรพสัตว์ทั้งหลายและทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกชั้นและทุกภูมิ ที่มีความเกี่ยวข้อง บัดนี้ ได้ถึงกำหนดและเวลา ได้ถึงกำหนดและเวลา เพื่อบอกกล่าว ต่อข้าศึกทั้งหลาย และจิตวิญญาณทั้งหลาย ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ และเหล่าทหารกล้าทั้งหลาย ขอทรงโปรด ได้วางศาสตราวุธเสียเถิด ทุกชีวิตจิตวิญญาณ เหล่าวีรชนและทหารกล้าทั้งหลาย และทั้งสองฝ่าย ที่กำลังสู้รบอยู่ บัดนี้ สงครามได้สิ้นสุดลงแล้ว และบัดนี้ สงครามนั้นได้ยุติลงแล้ว และในบัดนี้ ประเทศไทย ได้สงบสุขลงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ยุติ ยุติ ยุติข้าศึก สงคราม ยุติในความหวาดกลัว และหวาดผวา ด้วยพระบารมี พระสุข พระขัน และพระดาบ จึงทำให้อีกหลายๆชีวิต และหลายดวงจิตหลายดวงวิญญาณ ยังเสพสุขกับสิ่งมึนเมา และอีกหลายชีวิตอีกหลายดวงวิญญาณ ที่ยังต้องติดในสิ่งเสพติดทั้งหลาย และสิ่งมึนเมาทั้งหลาย จึงทำให้เกิดการทำร้ายทำลาย ประหัตประหาร และติดในสิ่งเสพติดทั้งหลาย เพื่อการทำลาย และเพื่อการทำลายล้าง จึงทำให้มนุษย์ทั้งหลาย ที่ยังหลงและยังมึนเมาต่อสิ่งเสพติดทั้งหลาย และทำให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ยังติดอยู่ในโลกมืด ยังหลงอยู่ในโลกมืด และมนุษย์ ก็ยังหลงและยังติดในโลกมืดอยู่ นี่คือสิ่งมึนเมา และนี่คือสิ่งมอมเมา ต่อมนุษย์ทั้งหลาย ในเงาของความมืด มันมีแต่ความหวาดกลัว มันมีแต่ความหวาดระแวง ในเงามืดทั้งหลาย จึงเต็มไปด้วยอสรพิษร้าย สัตว์ ที่ มีทั้งเขี้ยวเล็บ มีพิษ และมีงา ในสิ่งที่มืด ในสิ่งที่มืดทั้งหลาย จึงเต็มไปด้วย ภัยอันตราย พร้อมที่จะเกิดขึ้นแก่ชีวิตเรา ได้ในทุกขณะ และทุกเวลา และในเงามืดนี่เอง จึงทำให้เป็นบ่อกเกิด แห่งความลุ่มหลง ความเจ็บป่วย ความโกรธ หรือในความชัง และในสิ่งในเงามืดทั้งหลาย จึงทำให้เรานั้นเกิดความลุ่มหลง และมึนงง นี่คือภัยอันตรายทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นแล้ว กับโลกมนุษย์ และอาจจะเกิดกับมนุษย์ อีกหลายๆคนในสิ่งที่รู้ หรือไม่รู้ ในสิ่งที่เข้าใจ หรือไม่เข้าใจ นี่คือในเงามืด มนุษย์นั้น ติดอยู่ในเงามืด แต่มนุษย์ก็ยังมีแสงสว่าง เกิดขึ้นเช่นกัน มนุษย์ จึงมีทั้งเงามืด และแสงสว่าง ในความแสงสว่าง จะเกิดขึ้นได้ ต่อพุทธธาตุธรรม และในความแสงสว่างนั้น ภัยอันตรายทั้งหลาย จึงมิกล้าเข้ามาก้ำกายเรา ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีพิษ มีเขี้ยวเล็บ หรือมีงา ก็หวาดกลัวในความสว่าง หรือในแสงสว่าง ในแสงสว่างนั้นที่เกิดขึ้น เราจึงมองเห็นไปได้ไกล หลายสิบกิโลเลยทีเดียว และด้วยความแสงสว่างเหล่านี้ จึงทำให้เรานั้น หลุดรอด และพ้นภัย จากภัยอันตราย ทั้งปวง ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ที่มันจะติดตามเล่นงานเรา ด้วยอานุภาพ แสงสว่างขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงชำระล้างโรคภัยไข้เจ็บ ให้หายไปอย่างสูญสิ้น และด้วยความแสงสว่างอันนี้ จึงมีอานุภาพ กว้างไกล ถึงชั้นเทพ และชั้นพรหม เทพและพรหมทั้งหลาย ก็ได้รับอานุภาพ ในความแสงสว่างขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แม้แต่จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่ในอเวจี หรืออยู่ใต้พื้นพิภพ สิ่งเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่รอคอย อานุภาพ หรือแสงพระธาตุขององค์สัมมา สัมพุทธเจ้า แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว มนุษย์ ที่ยังมีรูปกายและสังขาร ในการเป็นมนุษย์ แต่ในความมืดในความขุ่นมัว หรือในหนี้กรรมที่มันยังติดตามเรามา ในทุกขณะ และทุกเวลา ในร่างของการเป็นมนุษย์ ดังเช่นตัวเรา คือภาคส่วนจึงเป็นแพะรับบาป และวิบากกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ในร่างมนุษย์นั้น เรายังมีจิตใจ และก็กายสังขาร จิตจะไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง แต่ใจของมนุษย์ยังมีการเปลี่ยนแปลง แต่ใจของมนุษย์นั้น ยังมีการลวนเล นี่คือใจของมนุษย์ ที่ยังติดในรูปแบบของมนุษย์ หรือสรรพสัตว์อยู่ ในร่างของมนุษย์ที่ยังติดในรูปแบบของสรรพสัตว์ เปรต หรือว่าอสุรกาย ในส่วนตรงนี้ ซึ่งยังอาศัยต่อกายสังขาร ในการเป็นมนุษย์ มนุษย์ จึงเกิดความหวงแหนและอาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่เป็นอาณาเขต และยังหวงแหนอาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ตัวตนมีอยู่และรู้อยู่ นี่คือจิตใจของมนุษย์ ที่เป็นอยู่ มนุษย์ จึงอาศัย อีกในส่วนหนึ่ง นั่นหมายถึงเทพหรือพรหม เทพ หรือพรหมเปรียบเสมือนแสงสว่างที่เกิดขึ้นกับใจเรา มนุษย์ จึงมีทั้งสองร่าง สองจิต และสองดวงวิญญาณ ในเวลาเดียวกันและพร้อมๆกัน จิตอีกส่วนหนึ่ง เราไม่รู้ว่าจะเป็นมนุษย์เปรตหรืออสุรกาย และอีกส่วนหนึ่งจิตที่เราเป็นพระเป็นเทพ หรือเป็นพรหม มันจึงเกิดการขัดแย้งหน่วงเหนี่ยว และเป็นการเหนี่ยวรั้งกันอยู่ตลอดเวลา หากแม้ว่าเราคิดหรือว่าเราสัมผัสจิตใจ ด้วยตัวของเราเองแล้ว ใจหนึ่ง บอกว่าปรารถนา แต่ใจหนึ่ง บอกว่าไม่ นั่นหมายถึงว่า เราอาจจะยังไม่รู้หรือยังไม่เข้าใจ ในส่วนตรงนี้ลึกๆของเราแล้ว เรานั้นมีทั้งสองดวงจิต และสองดวง และสองดวง จิตวิญญาณ มันจึงทำให้เรานั้นเกิดการขัดแย้ง ในตัวของเราเอง มารก็ทำหน้าที่ในส่วนของมาร เทพและพรหม ก็ทำในส่วนหน้าที่ ของเทพและพรหม และมาร จะอยู่นิ่งไม่เป็น พระเทพหรือพรหมจะอยู่นิ่ง และอยู่นิ่งเฉย ในวางเฉย เทพและพรหมทั้งหลาย ก็ลงมาปฏิบัติหน้าที่ ในการฉุดช่วยเหลือมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์นั้นหลุดพ้นและวิบากกรรมทั้งหลาย แม้แต่โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนหนึ่งหรือส่วนใด ของมนุษย์ ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ดังเช่น ผู้ที่สั่ง ผู้ที่มีคำสั่ง เข้ามาลุกลานในประเทศไทย นั่นคือเขาก็มีในคำสั่ง ตามคำสั่งและตามคำบัญชา หัวหน้า หรือผู้ปฏิบัติ ผู้ที่ปกป้องบ้านเมือง ก็มีในหน้าที่ปกป้องบ้านเมือง ฉันใดก็ฉันนั้น เพราะจริงๆแล้วในหน้าที่ของมนุษย์ เทพและพรหมทั้งหลาย ก็มีในหน้าที่ของเทพและพรหม มิฉะนั้น ในสิ่งที่สีขาวหรือสีดำ ดังเช่นที่เราเห็น ในวงกลมเขาเรียกว่า ระหว่างหยีกับหยางนี่คือในสูตรของศาสตร์จีน มีขาวและดำจึงหมุนเวียนเพราะฉะนั้น บุญหรือกรรมมันก็ติดตามเราอยู่ตลอดเวลา บุญนั้นมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะหยิบบุญหรือเราจะหยิบกรรมกันแน่อโหสี อโหสี